เอาละฮะกราบเรียนคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับผมนาย Maser นะครับเราอยู่กับคุณตั้นห้าหกเจ็ดแปดนะครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหลคุณตั้นอยู่หรือเปล่าฮะ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงฮะทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้ ไม่หลับไม่นอนเหรอฮะ
อ่าการ์ตูนครับ
เฮ้ยแล้วคิดยังไงถึงมาเล่นตัวนี้ฮะ Accursed
แรนดอมครับ
random ฮะ อันนี้เป็นไม่ไม่มีการไม่มีการเลือกนะฮะ random เอาฮะ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้วนะครับผม <laughs> ก็ Accursed นี่ถือว่าเป็น ฮีโร่ที่แบบส่วนมากเขาจะมายืนแนวหน้าปะยืนแนวหน้าก็ได้คอยรับ damage ก็ได้ แล้วก็เป็น ฮีโร่ที่คอย support เพื่อนก็ได้นะฮะว่าจะเป็น skill หนึ่งฮะคอย heal ให้เพื่อน skill สองก็คอยใส่เกราะให้เพื่อนนะฮะเพื่อลบล้าง skill ต่างๆก็ได้นะครับผม ก็โอ้โหแต่แต่ว่าทีมนั้นเนี่ยดูแต่ละตัวฮะ ถ้าทีมนั้นแบบดึง late ได้นี่บอกเลยว่าชิบหายแล้วนะฮะบอกเลยว่าชิบหายเลยแต่ว่าทีมคุณตั๊ดนี่ก็ skill มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะฮะอย่างไมดัสงี้ฟอร์สเคนก็โอเคนะ นะแล้วโคนอสก็โอเคครับแล้วก็ สลิเตอร์นี่ก็ นะ โอ เคไม่อยากจะบรรยายอะไรมากก็ดูในเกมกันดีกว่า
Winter is coming
นั่นแปลว่าอะไรเลยครับ
หน้าหนาวกำลังมาแล้ว
เย็ดเก้ Winter is coming
เนี่ย
เย็ดเก้ เฮ้ยมันเล่นกลางสองอาจารย์ว่าไงวะ
น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุดๆนะฮะเล่นกลางสองแบบนี้ฮะคุณตั้น แต่ว่าจริงๆเพเตอร์มันออกมาดูดเวลแดมเปียไปงั้นแหละเดี๋ยวมันก็เข้าป่าไปฟาร์มเชื่อผมนะฮะ
ศัตรูหายไป
ผมทำบ่อยคุณนะจริงๆไม่ได้ทำหรอกฮะ นี่ไงคุณตั้นบอกเอาดิเอาดิอัพ skill สามมาก่อนเลยฮะ skill สามนี่ยิ่งตียิ่งตีเขายิ่งน่าจะยิ่งตีไวขึ้นนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงความเร็วเพิ่มขึ้นความการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ Winter is coming หน้าเท้ากำลังจะมาคุณตัดไม่ไงกดดันดิกดดันดิตีดิหรือจะเอาหรือจะเอาแดมเปียแดมเปียบอกใจเย็นๆเพื่อนค่อยๆคุยกันมีอะไรก็ปรึกษาเราก่อนได้อย่าใช้กำลังนะฮะ เอาบล่าคุณตั้นบอกหรือจะเสี่ยงหรือจะเสี่ยง ยื้อหรือจะเสี่ยงอ่าอย่ามาทำเสี่ยงทั้งที่ยังเดินเลี่ยงทางให้พี่นะครับผม นี่ไงหรือจะเสี่ยงไอ้พวกที่ทำเสี่ยงแบบนี้ก็ปวดขามาหลายคนแล้วนะฮะโดนเตะเตะตัดขาแต่เหมือนมันจะไม่กลัวเลยฮะเหมือนมันจะไม่กลัวนะ คุณตั้นอัพเป็น skill อะไรอันนี้น่าสนใจฮะ ผมเกรงว่าเขาจะอัพเป็น skill สามนี่สิอ่าแล้วอัพเป็นสองนะฮะ อ่าอัพอัพเป็น skill สองเลย ยังไงนี่ใส่ skill ให้ creep งงงงดิ creep creep เอาตี creep เอาเอาเกาะระเบิดใส่จุกใส่หน้าเลยฮะแดมเปีย แดมเปียบอกถ้าจะกดดันกันแบบนี้แล้วก็
จริงๆตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราชอบมากเลยนะสมัยเราเล่นโดโต้
ผมก็เจ็บหนักสิครับ
ชอบมาก
ใช่ฮะเราก็เราก็ชอบเหมือนกันนะฮะ
มันแม่งเอามันเอาตัวที่
เรารู้ด้วย แต่ผมรู้สึกว่าใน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 โดโต้มันโหดกว่านี้ป่ะ
ไหนว่าไง มันโหดกว่าตรงที่มัน ulti มัน auto เพื่อเราลดปุ๊บมัน
ใช
auto
่ อันนี้อันอันอันนี้มันไม่
โอ๊ย
auto
ตอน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 ที่กูเล่นใหม่ๆแล้วกูเล่นไลออนอ่ะโอ้โหเลือดมันน้อยเลยกูจัดเลยกด R ใส่หน้ามันที่กด F ดิ
เต็มเปียเลยใช่ไหมเต็มเปียเลยใช่ไหม
เต็มเปียเลือดเต็มเลยสัตว์ตากูเล็ด
<laughs> น้ำตาพี่จะเล็ดเลยนะฮะ
ตอนเล่นไม่เป็นนะกูรู้แม่งโคตรน่ากลัวแม่งวิ่งโอ้โหมันดูเหี้ยเลย
นะฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่เจเจไปเจอตัวหนึ่งมาไอตอนที่เจเล่นไม่เป็นแล้วเจแม่งเสียเสียหมาให้เพื่อนหลายรอบมากเลยรู้รู้ป่าวว่าตัวอะไร
ตัวอะไรวะ อะไร
ไอตัวไอตัวที่มัน ulti ไอตัวที่มัน ulti แล้วมันสลับเลือดอ่ะ
ระเบิดระเบิด
เออแหละ
กูติดทีฟครับ
คือ คือแบบเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้นตายเดี๋ยวเดี๋ยวตั้นโทษเจอะไรอย่างงี้ เอาดิเอาบะล่าเอาบะล่า เอาบะล่าตีดูดเลือดบ่ตีดูดเลือดบ่เสียงบ่เสียงบ่เจ้าจีเสียงก็คอยบ่เจ้าจีเสียงก็คอยบ่เล่าเสียงก็คอยบ่เล่าเอาเจ้าสิเอาบ่เล่าเออ มาเจจะเล่าให้ฟังต่อไป
อืม
คือคือเจไม่รู้ไงว่า ulti มันสลับเลือดอะแล้วทีนี้เพื่อนเจแม่งก็เล่นสายออกคาถาแดงเว้ยมันมัน มันก็ไปให้โลชานตีจะตายมันก็มาสลับเลือดแล้วมันก็ช็อตเลย
ออกวินวอล์กด้วยวินวอล์กด้วยต้องออกวินวอล์กด้วย
<laughs> จังไรใช่ไหม เออ
มาเลย
คือแบบคือคือแบบงงมากเอ้ย skill หาอะไรของมึงว่าแรงที่ไหน <laughs> โอ้โคตรงงอะ
เออ มีเออมีก็ดีนะสลับเลือดเกมนี้มี อืมสวย
รู้สึกว่าใน Hon นี่ยังไม่มีใช่ไหมไอ้สลับเลือดน่ะ
ใช่ ใช่พวกตระกูลสลับเลือดกับพวกพวกตัวปลอมทั้งหลาย
นะฮะ
เซอร์ซี่นั่นนะ
ตัวปลอมนั่งล่ะ ยังไงฮะเขาจะบวกกันแล้วฮะที่เลนล่างที่เลนล่างเขาเหมือนจะหัวร้อนใส่กันแล้วฮะเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวร้อนออกมานะฮะ
ได้อยู่
นะหัวร้อนแล้วหัวร้อนละ แต่คุณตั้นยังไม่มีบูทนะฮะจะไปแก๊งได้เลยฮะ
เจอกูมีอมติด้วยเป็นไงล่ะโคตรเข้ม
อ่าไม่อัพอมตะด้วยฮะตั้นไม่อัพอมตะเนี่ยฮะอันนี้มันสายพันธุ์ใหม่ชัดๆนะฮะ แล้ววิ่งมาเลยฮะ แล้ว เหมือนจะเอาเหรอ เหมือนจะเอาเหรอ อ่าเหมือนจะเอาฮะเอาแน่นอนฮะจังหวะนี้เย็ดแน่นอนฮะแล้วไม่ skill ฮะเอ้า ไม่ดัดรออะไรอ่ะ งงเลยฮะ
ไม่จัดกูไม่จัด งงไหม
ไม่ดัดเมื่อกี้กูนึกว่ามันรออะไรสักอย่าง
อืม
มันรออะไรของมันวะเพื่อน งงมากฮะ
กูไม่ใช่มึงกูเลยให้คำตอบไม่ได้
ไม่ดัดนี่ เมื่อกี้รออะไรหรือเปล่ามานาก็เต็มหลอดนะฮะ
เนี่ยมันติด้วยครับ
อ่าไม่อัพมันติด้วยฮะพี่ตั้นเรา
แล้วเล่นสายไหนนี่กันดีเจ สาย support หรือว่า
สายสายสายตีดิเพื่อน โอ้โหไล่ตีแบบปัวป้าปัวป้าเลย
โอ้โห อืมอะไรวะตาย่ตีแล้ว
อา อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทีมมันทีมเราชื่อ วี ห้า O Z O T วี
อืม มันก็ได้
ห้า โอ้โหสเคน เราต้องไล่ตีผลโหดเลยเพื่อนไล่ตีแบบปัวเปียปัวเปียปัวเปียยันบ้านน่ะ
ได้ได้ ได้ได้
อ่า นี่ลองนี่ฮะซื้อรองเท้าทันทีและทันใดนะฮะ ulti ไม่อัพครับผมไร้กาจจริงๆ นี่ไงสไลเดอร์สเปย์ ultimate มาเลยฮะจังหวะนี้กะฆ่าแน่นอนว่าเนี่ยกะฆ่าแน่นอนฮะเอาแน่นอน เอาแน่นอนนี่ไง skill หนึ่งฆ่าไปได้ฮะ ulti ถ้าทางจะยังไม่อัพหรอกฮะดูจากทรงนั่นนะเราเป็นอัพเป็น skill สองนะฮะ แล้วยังไงล่ะอับบลาอับบลานี่ยืนแบบยืนแบบท้าทายไง ยืนแบบท้าทายเขาคงคิดว่าเอ้ยไอ้นี่มันมี ulti ไม่ต้องไปเอามันนะฮะแต่จริงๆไม่ได้อัพนะ ขู่เขาไปงั้นนะคุณตั้นเรา
เนี่ยมันติจริง
อ่าแล้วมี rune นะ แล้วออกเป็นรองเท้าอะไรฮะไม่รู้ว่า Steam Boots หรือว่าเป็น Ghost Maser แล้วผมขอกดดูในนกก่อนนะ นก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 กดไงวะเนี่ยกดดูไม่ได้อะ แต่ ผมว่าน่าจะเป็น Ghost Maser นะถ้าเป็น ซี เอ็ม เอาแบบไล่ฆ่าโหดๆเลยอะนี่ไงโอ้โหแล้ว skill หนึ่งทักทายไปหนึ่งครั้งท้วนนะ แล้วนะแล้ว ผมคิดผิดนะฮะ อ่า คุณตั้นออกเป็นรองเท้า Steam Boot นะฮะตอนแรกนึกว่าจะเป็น Ghost Maser โอ้โหแล้วจัดเต็มจริงๆฮะพี่แก นี่ไงคุณตั้น skill support ให้เพื่อนนี่โอ้โหทั้งหกไม่ฮิวให้ฮะอ่าแล้วฮิวให้แล้วฮะจังหวะสุดท้ายแล้วแดมมาแดมมาจังหวะนี้แดมแดมว่าไงเพื่อนนี่ไงไปขอตีหน่อยครับ skill คุณตั้นยังครบแล้ววิ่งไปหาพีเดเตอร์เวอร์พีเดต่อยแล้วเรียบร้อยฮะพีเดต่อยหลับไปแล้วแล้วยังไงยังตามอยู่ยังตามอยู่ ยังยังอ่าไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วแล้วยังไงฮะ skill ไว้ skill skill มาได้สวยงามจริงๆฮะไมดัสโอ้โหไม่เคยเห็นใคร skill งามขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วนี่ไง skill หนึ่งทักทายไปแล้วกด regeneration ไปในทันทีและทันใดไวโจแล้วยังไงบวกเอาปะล่ะหรือจะเอาหรือจะเอานี่ไงแล้วเมื่อกี้เห็นหันมาตีเพื่อนแต่ไม่ตายนะฮะ นี่มันตั้นสายตีเพื่อนได้ป่ะนึกว่าใครตั้นเองจ้า ตัวนี้นี่ต้องออก item พวกวิ่งไวๆตีไวๆป่ะเพื่อน
ๆใช่
เอ้ยตั้นมันเอาอ่ะ นี่ไงนี่ไงหรือจะเอาหรือจะเอาเอาตีกับพี่ไหมน้องตีกับพี่ฟรี Wi-Fi ตีกับพี่ฟรี Wi-Fi นะฮะ อ้าวแล้วกระโดดมาจังหวะนี้ทีมเขาไม่เลือกที่จะเข้าต่อกลัวโดนตั้นกด ulti แต่จริงๆมันไม่ได้อัพฮะทีมนั้นกลัวไปเอง กลัวไปเอง เอานี่ไงโดดไปโดดมามังกี้คิงฮะนี่ไงแล้วฮิวให้เพื่อนฮะแล้วสวยงามจริงๆฮะแล้วตายไปที่เรียบร้อยฮะแดมเปียร์แดมเปียร์ตายไปแล้วฮะ อ่ อ่านชื่อเขานี่โคตรจะดัจจริสเลยนะฮะ แดมเปียก็อ่านเป็นแดมเปียร์นะฮะ <laughs> แต่จริงๆมันฮิวค่อนข้างแรงเลยนะ
อยู่ไปเก็บเอง ไหน
เฮ้ยฮิววันนี้มันรีไวดีเนาะ เอ้ยยังไง
แรงเลย
ข้างบนนี่เหมือน
สองร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยน้อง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 ๆเจราฟาย
แล้วแบบรีฮิวได้เรื่อยๆเลยนะ
โอ้โหเต็ม
ดูดิหกวิเองอะ
แต่แต่ฮิวตัวเองไม่ได้สัตว์ เหี้ยเจ็บ
ฮิวตัวเองไม่ได้เสียดายตรงนี้นี่แหละ
โอ้ยอยากฮิวตัวเองจังเลยจ้า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตายนะเว้ย นี่ไง Slater Spay Slater Spay แล้วนี่ไงจ้า แล้ว skill ช่วยเพื่อน skill ช่วยเพื่อนไว้อยู่ จะไงแล้วนี่คุณตั้นเราเป็น support แล้วฮะ ไล่ฮะ ไล่สลิเทอร์สลิเทอร์ของขึ้นมาจากไหนไม่รู้ฮะตอนนี้ไล่ฮะ หิว หิวมาแต่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน หุ่นตั้นเหมือนจะไปหาพีเดเตอร์บอกพีเดเตอร์มันจะอยู่สบายเกินไปแล้วที่เลนบนเนี่ยฮะ
หมดเรเตอร์
ลากคิดฟาร์มบันบ้านตัวเองเลยนะ
โทรแข่งมาแล้วให้หัวมา วัดกันเลย
หวดหวดมาดิเพื่อนหวดมาดิ
วัดกันดีกว่า
หวดหวดมันหน่อยหวดมันหน่อย สองหนึ่งป่ะสองสองหนึ่งไหวป่ะ
มาเลยมาเลย ไปก็ได้
อืมมาเลยมาเลยมาเลยไทยแลนด์ใครดีใครก็ได้นะตอนนี้มาดิไทยแลนด์ไทยดีใครก็ได้ใครก็ได้อ้าวเอายังไงยังไง แต่ว่าตามค่อนข้างยากฮะ
วิ่งหนีกูเฉย กูน่ากลัวขนาดนั้นเลยวะ
น่ากลัวขนาดนั้นเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามึงน่ากลัวหรอกถึงมันสู้มึงมันมันก็ฆ่ามึงไม่ได้เปล่าวะ
อืม สงสัยหน้าหน้าตาน่ากลัว
<laughs> เดี๋ยว หน้าหน้าตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดพี่ตั้นเรานะฮะ
อืม เลยก็ไม่รู้
เออเดี๋ยวผมมีข่าวที่จะมาประชาสัมพันธ์ก็คือเรื่อง AirPlay Idol นะฮะที่ผมชอบแชร์
มึงมานับกันเนี่ยว่าเกมนี้กูได้กดอันติกี่ครั้ง
มึงยังไม่ได้กดเลย นะฮะ
โจมตี
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาบวกเสร็จเดี๋ยวเราจะโปรโมทเรื่อง AirPlay Idol กันนิดนึงนะฮะเรายังไงนี่แล้วเรียบร้อยฮะ last shot ไปด้วย skill หนึ่งนะครับผม
ทำไมตายตรงตีนกูวะ
อ่า ตันแม่ง last shot เขาอย่างชั่วเลย เออโอเคเดี๋ยวผมจะ
เล็งแต่บ้านแล้วเจ๊ไม่อยากบอก
โปรโมท เออ เล่นแต่บ้านละเดี๋ยวกู
อยากให้ตัวนี้กลับมาฮิตอีกครั้งจังเลย
อยากให้ตัวนี้กลับมาฮิตอีกครั้ง นายเห็นในทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศเขาชอบเล่นกันบ่อยๆนะตัวนี้
เอามันซับไง ครับโหด่
ใช
ไอ้ที่ทำไงให้ฟิตฟูเลือดตัวเองวะ
เอาเอา เอามาซับตอนต้นเกมแล้วก็เอาไปเป็นตัวยืนตอนตอนท้ายเกมได้ด้วยนะอย่างเจ๋งอ่ะ
เรื่องดี หนึ่งเดียว
เอ้ยเดี๋ยวผมโปรโมทเรื่องอ่าอันนี้นิดนึงฮะสำหรับอุ้ยนี่จะได้โปรโมทไหมเนี่ยฮัลโหล แต่ไม่น่าจะรอดมั้งเนี่ยโอ้โหเราโดนไปขนาดนี้ก็ต้องตายแล้วฮะแล้วคุณตั้นวิ่งมาแบบนี้ฮะนี่ไงไทยดีไทยแลนด์ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้มาขอแค่มาใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ อ้าวแล้วแซนเวดกด ulti เหรอใช่ไหม อ่าแต่กดเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวขอจะขอโปรโมทเรื่อง AirPlay Idol นิดนึงนะฮะคือตอนนี้พวกผมนะครับทีม
อืม
Wonderfly by ห้าหกเจ็ดแปด นะครับพวกเรามี
อยากตีใครสักคนมัน
Air พวกเรามีโค้ดของทีมเรานั่นเอง
หามวย
ให้มันตีใครเราจะไม่ตอบมัน เราจะไม่ตอบมันเดี๋ยวเราขอพูดเรื่อง AirPlay Idol แป๊บนึงนะฮะ
กูตีเร็วปะวะไม่เร็วเท่าไหร่เนาะ
ก็คือ ไม่เร็วอะไรหรอกตั้น
อืมได้ได้ได้
ตั้นมึงเว้นเว้นจังหวะเว้นจังหวะให้กูโปรโมทโค้ด AirPlay Idol แป๊บนึงเพื่อน
เชิญเชิญ
โอเคโอเคโอเค
เชิญครับผม
นี่กูจะพูดตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
เชิญครับผม
พอตั้นคนเดียวเลย
ให้กูพูดหน่อยดิ
โอเค <laughs> เดี๋ยวผมพูดเองเดี๋ยวเราเคลียร์ตอนนี้นะฮะพวกเรานะฮะทีม Wonderfly ไอ้เหี้ยตั้น
เอ้ยถึงไหนแล้ว
<laughs> โอเคกูไม่พูดละ
ทีเอ็มศูนย์ศูนย์สามสองเก้าเจ็ดครับผม
โอเคครับผมโค้ดของทีมเรา ที เอ็ม ศูนย์ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ โอเคพี่ตั้นพูดแทนผมนะฮะ
ที เอ็ม ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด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 
อันนี้อันนี้คือโค้ดอะไรล่ะฮะอันนี้คือโค้ดอะไรฮะ
อย่าคุยกับกูเลยไม่รู้เรื่องกูง่วงนอน
เอาก็กูมึงแย่งบทกูแล้วมึงก็ไม่ยอมพูดต่อ <laughs> ก็ตีที่หาย สเลเดอร์สเปคคุณตันเอาถึงไหนถึงกัน
อู้ มาแล้ว กลัวไหมจ๊ะกลัวไหมจ๊ะเด็กๆลูก
มาดิแต่มันกดรองเท้าวิ่งเลย เอามาละหรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาตอนนี้ใครดีไทยแลนด์ใครก็ได้ใครดีไทยแลนด์ใครก็ได้ขอแค่มาขอแค่มาขอแค่มารู้จักไหมห้าหกเจ็ดแปด
มันตัวน่ารำน่ารำ
นี่ไง โอ้
น่ารำคาญมากกว่า
มันสนจริงๆอะตัวนี้แล้วคุณต้านยังไงตีป้อมต่อสิฮะจังหวะนี้รออะไรล่ะ
ที่นั้นเจตัวกูน่ารำคาญเลยมึงว่าไหมหรือว่าหรือว่ามึงรำคาญกูมากกว่า
อืม กูก็น่ารำคาญกูก็รำคาญมึงเหมือนกัน
โน่เรียกเป็ดไม่เอา
โอ้ พี่ตั้นเรา โอเคก็ ที เอ็ม ศูนย์ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด นะครับคือรหัสทีมของพวกเรา
เราจะขึ้นบ้านมึงเลยเหรอ
คือแบบ คือแบบคือแบบกูกำลังพูดเลยนะ ที เอ็ม ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด นะครับสำหรับทีมของเรามึงก็ร้องเพลงอะไรของมึง
จะ
ยังไงฮะตอนนี้โอ้โหแล้วทีมมันทำไมมันเยอะเต็มหน้าจอไปหมดนะคุณตั้นกำลังจะตายฮะเราตายฮะไม่มีอันตีฮะ
แตกไอ้สัส
พีเตอร์พังงาแล้วครับจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับผม เอาละฮะจังหวะนี้ต้องบอกว่ายับยุยี่ตะปี้เลยมึงนี่ นี่นี่ไงเอาเด มึงว่ามึงว่าพีเดเตอร์นี่มาป่ะบ้านจังหวะนี้พีเดเตอร์มาเลยป่ะ นี่ไงตาย แล้วมึงดู carry ทีมมัน กูว่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะจริงๆกูว่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแหละ
กูว่า อืม
carry ทีมมันนี่แม่งทั้งนั้นเลยนะ
นั่นแหละสิ
<laughs> ทีมมันนี่แม่ง carry ทั้งนั้นเลยนะ แล้วแล้วแล้วตายด้วยสกอร์เท่าๆกันแบบนี้ผมว่ามันไม่น่าจะค่อยไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นะแบบนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายสำหรับโค้ชทีมผมแล้วกันนะฮะหวังว่ารอบนี้ตั้นคงจะไม่พูดแทรกนะครับก็คือทีม Wonderfly แมวเจ็ดแปดนะตอนนี้เรามีโค้ดก็คือโค้ดที่ทำให้คุณผู้ชมนะฮะได้เชลกันฟรีๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเวลาที่ท่านใช้
อืมไม่ค่อยชอบออกออกของนี้เท่าไหร่นะมันไม่ใช่ตัวตีโดยสมบูรณ์
ใช้โค้ดนี้นะครับไปเติมที่ร้าน AirPay อ่ามันตีมันตีได้ไม่สุดใช่ไหม
หรือเปล่าวะ ใช่มันตีไม่สุด
มันตีได้ไม่สุดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราพูดต่อนะฮะตอนที่มันจะพูดนะฮะ ก็คือตอนนี้ก็ มันได้พูดมันได้พูดโอเคเดี๋ยวพูด
ตีไม่สุดแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งมันคือแบบกลางๆที่กูไม่อยากทำที่กูไม่อยากเล่น
เดี๋ยวมันก็นั่นไง
พูดอย่างนี้แล้ว
กลาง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  อืมแล้วตอนนี้กูจะได้พูดตอนไหนแล้วตอนนี้จังหวะสวนกลับฮะจังหวะสวนกลับสวนกลับยับยุยี่ฮะนี่หุ่นตั้น skill support เต็มที่ฮะเรายังไงเอาแซนเวจฟาร์มซะงั้น เอายังไงข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเพื่อนเอาแล้วมังกี้คิงมันจะโชว์ผิวมันจะโชว์เสี่ยวแต่ว่าซื้อข้าวเหนียวยังไม่เสร็จเอาแล้วพีเดเตอร์มาพีเดเตอร์มาไล่ตีใครอยู่คุณตั้นคุณตั้นยังไงคุณตั้นตีตีจังหวะนี้ค่อนข้างมั่วค่อนข้างมั่วพอสมควรเลยคุณตั้นตีแซนเวจอยู่แซนเวจบอกมึงจะเอาวะล่ะ มาก็มาดิวัดวัดวัดก็วัดดิ
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้
เออ
เล่นกับหมู
เนี่ยหน้าจอกูเป็นอะไรวะ
เวลาที่ท่าน
มันกดตัวเองแล้วไปอยู่เด้งไหนก็ไม่รู้เราเยอะ แบบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กด เอฟ หนึ่ง มันเด้งไหนไม่รู้ดูดิเนี่ยเนี่ยกด
จอมึงเน่าวะเนี่ย
เอฟ หนึ่ง เนี่ย
อ๋ออันนี้คือกด เอฟ หนึ่ง เหรอ
เออ เอฟ หนึ่ง เนี่ย เอฟ หนึ่ง แต่เออ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มันมันหาตัวไม่เจอ
หาตัวไม่เจอหาตัวตัวเองไม่เจอดังนั้นเอาเข้าไปโอ้โหแล้วทีมคอมโบโคตรจะแรงอะ
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราโปรโมตต่อแล้วกันก็คือทีมของพวกเรานะฮะมีโค้ดแล้วนะฮะโปรโมทรอบที่แปดสิบสามล้านนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันก็พูดเดี๋ยวมันก็พูด
ช่วงนี้ชอบเล่นกับ
โอ้
กับทีมเป็นหลักๆไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวเท่าไหร่
นั่นไงนั่นไง <laughs> อะไรนะอะไรนะ
ชอบเล่นกับเพื่อนๆเป็นหลักๆไม่ค่อยอยากเล่นกับคนไม่อยากเล่นคนเดียวเท่าไหร่
ไอ้นี่ไงเล่นกับเจก็ได้เจโหดเหมือนกัน
หมายหมายถึงเล่นกับเพื่อนในทีมไงเดี๋ยวไม่ใช่โซโล่เดี่ยวเท่าไหร่
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
ทำไม
ยังไม่รู้อ่ะ
โซโล่เดี่ยวแล้วเป็นเขียวอ่ะ
ดูเหมือนกัน โซโล่เดี่ยวแล้วเป็นแปลกๆเล่นคนเดียวก็แปลกๆกูว่ากูเล่น Hon เนี่ยแปลกไอ้พวกเอ้ยไม่ต้องเล่นหรอกทำอย่างอื่นนะ
เอาดิจังหวะนี้ยังไงล่ะเอาดิ combo combo โรโมชั่น
กูยืนดูก่อนขอยืนดูก่อนขอยืนดูก่อน
ยืนดูยืนดูยืนดู
ขอยืนดู
โคตรเหี้ยเลยนะฮะ คุณตาลเป็นนี่แล้วยังไงฮะกด wind walk มากด wind walk invisibility ยังไงนี้นะฮะหวดไหมหวดคุณจะหวดหรือคุณจะหวดหวดไหมล่ะคุณจะหวดหรือคุณจะเด้าคุณจะเด้าหรือคุณจะหวดหวดไหมหรือคุณจะเอาใครก็ได้ไทยแลนด์ใครดีใครก็ได้
อะไรนะมึงตีกูเหรอ ตีกูใช่ไหมตีกูใช่ไหมตีกูใช่ไหม
ใครก็ได้ตอนนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ตีใช่ไหมตีใช่ไหมตีใช่ไหมอุ้ยแต่ว่ามันตีดูดเลือดแรงจ้า
อุ้ยเหี้ย อุ้ย
อ้าว deny ได้เฉย <laughs> deny ตัวเองได้เฉยฮะ skill หนึ่งฮะมันจะลดเลือดตัวเองนิดนึง
เฮ้ยกูตีมันไม่ตายว่ะเฮ้ยตีมันไม่ร่วงว่ะเจมส์วะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
เฮ้ย
ก็มึงเลือดเยอะเลือดมึงสองพันน่ะมันตีมึงแป๊บเดียวเลือดมันก็เต็มแล้วเพื่อน
ไม่ไม่ไม่กูมีจังหวะตีก่อนตีไม่ลดไงเหี้ยไม่ใช่เลือดมันเอาละเอาละ เอาเลยมาแล้วของจริง
นี่ไงเอาเดจังหวะนี้เอาเดจังหวะสวนกลับจังหวะสวนกลับนี่ไงจังหวะสวนกลับ เอาเรื่องไหมล่ะ
แม่แม่แม่
คนนอตบอกอยากให้ได้จังหวะสวนกลับบอกแล้วดูรุ่นด้วยเล่นกับใครดูรุ่นด้วย
จังหวะนี้โดดอีกไหม ตีติดตัน ไม่โดดวะตัด
โดดดิจะโดดดิเออเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตันดิโช
โอ้ยกินเน็กกระโดดถีบหน้าแหกจังหวะนี้ ยังไงคุณตั้นออกค้อนสายฟ้าไหมออกค้อนสายฟ้าไหมยังไงซื้ออันนี้มาค้อนสายฟ้าต้องมาแล้วแหละจริงๆจังหวะนี้ไม่ทันนะ ซื้อของคิดนานไปนิดนึงนะครับผมเอาไม่ออกเป็นค้อนสายฟ้านะ
แหม ไอ้ยังไม่ร่วงว่ะเดเตอร์ต้องตีตัวอื่นแทนแล้วเว้ยเจ
เมื่อกี้เห็น ก็ต้องตีตัวอื่นจริงๆแหละ
ตัวอื่นให้คนอื่นเขาจัดการมันก่อน
นะฮะ โอเคสำหรับใครนะครับที่เล่นเกมอยู่ร้าน AirPay อยู่ร้านเกมที่มีสัญลักษณ์ AirPay Counter นะครับก็
เอาละถึงคิวแล้ว
สามารถไปเติมเชลได้เลยนะฮะได้เชลฟรีๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะผมจะไม่พูดกับมันแล้วนะผมจะโปรโมทแล้ว
รอมาพอสมควรแล้ว
<coughs> นี่ไงสเลเดอร์สเปรย์ฮะตอนนี้พีเดเตอร์มันเอาเรื่องครับพีเดเตอร์บอกไปยับเลยเอาวะล่ะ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 หรือจะเอาคุณจะสู้หรือคุณจะเด้าคุณจะสู้หรือคุณจะเด้าคุณจะสู้หรือคุณจะเด้าเด้าเด้ากันไหมมี ยู เอ็น ไอ เรานั้นจะเด้า with you นะฮะ จะมีอารมณ์ตีคลิปยังมีอารมณ์ตีคลิปแหม ที่มันยังมีอารมณ์ตีคลิปนะฮะทำเป็นเล่น แหม ก็โปรโมทอีกรอบแล้วกันนะฮะโปรโมทครั้งที่สามสิบสามล้านนะฮะก็สำหรับใครที่เติมเงินสำหรับ AirPay นะฮะสามารถนำโค้ดของทีมผมนะครับไปบอกเขาว่า
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
เรามีโค้ดของ promo code ด้วยนะครับได้ได้เชลเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านี้ท่านก็ นะจะได้โค้ดไปฟรีๆเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่อย่าลืมนะครับโค้ด ที เอ็ม
ใครมันพอดวะไอ้สัส
ศูนย์ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด นะฮะ นี่คือคือกูโปรโมทไม่เคยเสร็จอะจริงๆ คือกูหาจังหวะที่แบบพูดโปรโมทยากมากเลยเพื่อนจริงๆนะเกมเนี่ย
เชิญเชิญตรงนี้เลยครับ
ตั้นมึงพูดแทนกูหน่อยเด็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อน
ไม่
เฮ้ยตั้นตั้นเป็นตั้นเป็นถึงหัวหน้าทีมเลยนะเพื่อน
มาใครเป็นหัวหน้าทีมไม่รู้ไม่ใช่กูกูไม่รู้เรื่อง
วันไฟเราอยากจะบินนะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่อิงไง
เราจะบินไปไหนกัน
อิงอะโพส
เราเราจะบินไปไหนกันเพื่อน เราจะบินไปกินข้าวมันไก่กันใช่ไหม
ใช่ กูลงลงลงเครื่องปุ๊บไปหาร้านข้าวมันไก่ด่วน
ไปกูไปแค่นั้นแหละ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
นี่ฮะอย่างที่สลิเตอร์พิมพ์เลยฮะ โค้ดทีมผมฮะเนี่ย ที เอ็ม ศูนย์ศูนย์สามสองเก้าเจ็ด นะฮะ สำหรับโค้ดนี้เท่านั้นนะฮะ
กระของสวรรค์แตกแล้ว
ถ้าเกิดรักกันชอบกันก็ช่วยกันสนับสนุนนะฮะ
ๆมามาอะไรบ้าง
สามารถเติมได้ที่ AirPay ทุกสาขานะฮะ
สวรรค์แตกแล
เห็นไหมฮะสลิเตอร์พิมพ์ตามผมแล้วนะฮะรับยังไงฮะ
้ว
หรือจะเอาคุณจะสู้หรือคุณจะเด้า แต่ว่า ulti คุณตั้นยังไม่มีนะ แต่ทำซ่าทำเซียนเหมือนเรียนมานะฮะ
ขอตีหน่อยเนี่ย
เอาดิ เอาดิพีเดเตอร์ พีเดเตอร์จะสู้
อืมอืม
ไม่ได้ตีเลยไม่ได้ตีเลย
ที่ไหนได้เล่นกับหมู
เอาดิ คุณตั้นบอกจังหวะนี้ไม่สนใจอะไรแล้ว เข้าในป้อมถึงลูกถึงคน ถึงลูกถึงคน จังหวะนี้ต้องเอาให้สุด ต้องเอาให้สุด
เปลี่ยนบอกมัน
โอ้ ต่อไหมล่ะ ต่อไหมล่ะ หรือจะเอา หรือจะเอา เอามาล่ะแซนเวดได้ข่าวว่าตีสะท้อน
ตีไม่แรงจริงนะเจเนาะ
อืม ตีไม่แรงว่ะ แต่แม่งตีได้นาน ดูดูยืนให้ตีฮะ ยืนให้ตีฮะ นี่ไง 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 หรือจะเอา หรือจะเอา นี่ไง หิวโอ้โห
อ้า
ฆ่าเขาได้เฉย
แตก
ยังจะฆ่าเขาได้นะมึงเนี่ย แหม
ก่อนมันแตกพอดีมั้ง
โอเคฮะ ก็อย่างที่บอกฮะ สำหรับร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตที่มีสัญลักษณ์ AirPay นะครับสามารถเติมได้เลยนะฮะ
อ้าวกูออกมาสองอันแล้วอะเม็ดบอลเคปอะไอ้สัตว์เอ้ย
อืม อืม ตามนั้นฮะ ถ้าพี่ตันไม่พูดแทรกนะฮะ เราก็จะอาจจะพูดเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ <laughs> ก็ สกอร์ตอนนี้นะฮะ สิบหกต่อสามสิบหก ห่างกัน ยี่สิบ ตัวเลยฮะ ทีมนั้นน่าจะ ถ้าทางจะเล่นยากฮะ เพราะว่ามีแต่เลทนะฮะ ซึ่งโคนอสทีมผมนี่ ทีมคุณตั้นนี่ ทีมคุณตั้นเสียมาทีมผมอะไรล่ะ โห ดูของสามชิ้น ค้อนสายฟ้า สตรีมบูท แล้วก็จอเกาะแค่นั้นพอ ของสามชิ้นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะฮะ โอ้โห ก็ตอนนี้ทีมคุณตั้นทำ ทำ เขาเรียกว่าเดินเกมได้ค่อนข้างดีฮะทำให้ทีมนั้นเล่นยากครับผม
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
ข้างบนเหมือนมีครับ มีคนวัดกัน อ่า แล้วพีเดเตอร์ไปหัวโคนอส แล้วพีเดเตอร์ฆ่าได้ด้วย ไม่น่าจะใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะฮะ อ่า นะครับวาร์ปมาที่เลนกลางแล้วฮะ
เน็ตเคมีวอลเคปสองอันโว้ย
อ่า ไอตอนแรกกูนึกว่ามึงซื้อมาตีไวเล่นๆนั่นแหละ
ชิบหายละเจซื้อ
เอาดิจังหวะ เอาจังหวะบวก จังหวะบวก นี่ไง หวดแรงมาก ตอนนี้ หวดเจาะ หวดเจาะเกาะเลย หวดไปด้วย เจาะเกาะไปด้วย นี่ไง โอ้ ตีติดตาม ติดตาม เอาเรื่องมาล่ะ เอาเรื่องมาล่ะ แล้วฟอสเคนยิงตายไปได้ฮะ สเลเดอร์สเปรย์ไปจังหวะนี้ นี่ไง สกิลหนึ่งไป แล้วฟอสเคนยิงย้ำเลยฮะ
เมื่อวานกูไม่มีอะไรทำไม่เจกูเปิดดู Terminator Salvation ภาคสามมาเว้ยมึงเคยดูป่าวะ
หนังเหรอ
ใช่
เฮ้ยเอาว่ะเว้ยเอาว่ะ มึงมึงโกรธแค้นอะไรมันมาป่ะวะเพื่อน เอาดิเอาดิหรือจะเอาหรือจะเอา Predator Predator บอได้ข่าวว่าเป็น Predator อ่ะมาจากไหนเก่ามาจากไหนเก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอเมื่อไหร่ที่เผลอก็นึกว่าเธออยู่ในนั้น
หัวทิ่มไอ้สัส
แหม ยันบ้านเลย มี ulti นิซ่าเลยใช่ไหม นี่ไงหรือจะเอาล่ะหรือจะเอา
เอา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 มามาแหม
ไม่ติดตันหน่อยปะล่ะติดตันหน่อยปะล่ะ
ตัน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 
ติดตันหน่อยติดตันหน่อยติดตันหน่อย ตันแม่งไม่ติดให้มึงเลยว่ะเพื่อน
นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
นี่เดี๋ยวนี่ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเด้เอาหน่อยเด้เอ้ยเอาว่าจังหวะจังหวะโดนลุมจังหวะโดนลุมตั้นจังหวะโดนลุม
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
Piece of cake.
เอาดิเอาดิเพื่อนเพื่อนซ้อนเพื่อนสวนอยู่เพื่อนซ้อน สวนสวนไม่มีสวน
Waste of time. Too easy.
เพื่อนสวนอยู่คิวได้หมดเลย
ข้าหลังโคตร
ถ้า คอนแน่นอนจริงๆช็อตนี้ โอ้ นี่ไงตีป้อมมันเลยฮะ แล้วตอนนี้คุณต้องจะเป็น item อะไรฮะกด B อ้าวแล้วออกตีไวมาอีกอันหนึ่ง พอสายฟ้าใหญ่เลยฮะ
เตรียมตัวเขาบอกอีก
แหม เตรียมตัวเขาบอกอีกรอบใครเกิด Predator ใช่ไหม มึงกดแค้นอะไรเข้ามาปะเนี่ย นี่ไงเอาวะล่ะหรือคุณจะเอาโอ้โหโดนแย่งว่ะโดนแย่งผลงานว่ะ
ตัดเอ้ยจะเข้าบอ
โดนแย่งผลงานว่ะต้าน ไอ้ไง เข้าเข้าตั้นเข้าบ่อแล้วตั้นเข้าเต่าแล้วมันจะจะตั้นเข้าบ่อมันเพื่อนเออจังหวะเข้าบ่อเข้าบ่อจังหวะเข้าบ่อต้องมา
กูตีใครในบ่อไม่แม่งก็ยังไม่เกิดเลยขอตีอืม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 
เออเออจังหวะเข้าบ่อต้องมาจังนี่ไงมังกี้เด็กขังว่าโชว์ผิวบอ
อืม อืม
โชว์ผิวบออ้าวยังไงยังไงยังไม่ออก
เอา เอา เอาอะไรกู
ยังวัดมันบอก มัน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 ก็รอเลือดเลือดมันเต็มค่อยออกมา <laughs> เออยังไงเอามันสองหนึ่งสองหนึ่ง เอาเด็กมัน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 เอาเด็กเด็กมันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเอา
ไม่เลิกไม่เลิกนะมึง <laughs> ไม่เลิก
โอ้โห รอดเฉยโอ้
กระช่องสวรรค์
โคตรเหี้ยเลยฮะชนะเฉยอะ
อ่ะโปรโมทโค้ดอะไร ว่างแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วเยี่ยมเล่นไม่เลิกวะ
เอ้ยมึงมึงกดออกเกมไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูโปรโมทโค้ดมึงกดออกเกมไปเลย
เมื่อไรกูบอกอยู่กูอยู่เอง มันมาอีกแล้วเจ๊เยี่ยเยี่ยเยี่ย
เอ้ยมึงพอเฮ้อะ พอเฮ้อะ เอาละฮะยังไงฮะวิ่งไล่กันฮะจังหวะวิ่งไล่ฮะเอาดิหรือมึงจะเอาด้านบอกหรือจะเอาตีสะท้อนบอกเอาบอเอาบอ
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
จบไปฮะ
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมมาเติมเติมโค้ดของอ่าทีมพวกเราด้วยนะครับ ที เอ็ม ศูนย์ศูนย์สามเก้าเจ็ดนะครับผม
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
สำหรับโค้ดนี้เท่านั้นนะครับถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมสนับสนุนนะฮะโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กระช่องสวรรค์ช่องสวรรค์
โอเคครับบ๊ายบายทุกๆคนนะฮะฝันดีครับผมบ๊ายบาย
<laughs>